เครื่องยนต์สตาร์ทยาก สตาร์ทไม่ติด มีวิธีการแก้ไขง่ายๆ ง่ายขนาดไหน ไปชมกันเลยฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับสาระงานช่างกันอีกเช่นเคยนะครับ สาระงานช่างวันนี้นะครับ เราจะพามาดูเครื่องเบนซิน อ่า เครื่องบิ๊กที่เราใช้สูบน้ำนะฮะ อ่า เนื่องจากมันสตาร์ทยาก นะครับ เราจะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ว่าจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ กรณีที่เครื่องของเราเนี่ยสตาร์ทติดยากนะครับ หรือว่าสตาร์ทไม่ติดเลย โอเคนะครับสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับ อย่างแรกที่ควรทำเนาะ ก็แน่นอนนะครับทำการเช็คหัวเทียนก่อนเลย หลักๆเนาะกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานนาน เช็คหัวเทียนนะครับ ถ้าหัวเทียนเนี่ยยังใช้การได้ อ่าเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนไม่รู้นะครับ หลายๆคนไม่รู้ อ่าวิธีการสตาร์ทเครื่องยนต์พวกนี้นะครับ ก็จะมีเคล็ดลับอยู่นิดนึง ให้เราสังเกตนะครับสามตัวตรงนี้นะครับ ที่เราใช้งานอยู่เป็นประจำตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นคันเร่งอ่าคันเร่งเครื่องยนต์นะฮะ ตัวถัดมานะฮะตัวนี้ตัวสีขาวๆนะครับ ก็จะเป็นโช้คนะฮะ ตัวที่สามจะเป็นตัวเปิดน้ำมันนะครับ ให้เราดันไปให้สุดนะฮะดันไปให้สุด ก็จะเป็นการเปิดนะครับ อ่าวิธีการสตาร์ทนะครับ วิธีการสตาร์ท เราก็ทำการเปิดสวิตช์อ่าปกตินะครับ หลังจากที่เราเปิดสวิตช์เสร็จแล้วนะครับเคล็ดลับนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับ ให้เราทำการปิดอ่าทุกตัวนะครับ ปิดก็คือปิดคันเร่งนะฮะปิดโช้ค ปิดน้ำมันนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการดึง อุ่นเครื่องสักสองสามรอบนะครับ ดึงอุ่นเครื่องสักสองสามรอบเนาะโดยที่เราไม่ต้องเปิดสักตัวนะครับ ไม่ต้องเปิดอ่าไม่ต้องเปิดตัวใดตัวหนึ่งเนาะ อ่าหลังจากที่เราดึงได้สักสองสามรอบนะครับ ให้มันกระตุ้นเครื่องสักหน่อยหนึ่งนะครับ ให้เราทำการมาเปิดน้ำมัน นะฮะ เปิดน้ำมัน ทิ้งไว้สัก สามถึงห้า วินะครับ เพื่อให้มันไหลลงไปข้างล่างเนาะ จากนั้นนะครับให้เราทำการดึงสตาร์ทอีกสัก สองสาม รอบนะครับ อ่าถ้าโชคดีหน่อยอ่าครั้งเดียวก็อาจจะติดเนาะอ่า ถ้าเราสตาร์ทสองรอบสามรอบยังไม่ติดนะครับ ให้เราทำการเปิดโช้คมาครึ่งหนึ่งเนาะ อ่าแล้วก็พร้อมกับเร่งคันเร่งมาสักหน่อยนึงนะฮะจากนั้น ทำการสตาร์ทได้เลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราทำอย่างนี้ติดแน่นอนนะครับเครื่องยนต์พวกนี้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันเลยฮะเครื่องยนต์นี้นะครับไม่ได้สตาร์ทมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะ โอเค โอเคนะครับ หลังจากที่เราดึงอ่าอุ่นเครื่องสักหน่อยนึง ก็ให้เราทำการ เปิด น้ำมันเนาะ โอเค ก็เราก็ปล่อยให้มันไหลลงมาข้างล่างสัก ห้าวินะฮะ โอเคนะครับ เรามาลองดูกันเลย โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิค เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการสตาร์ทเครื่องยนต์ ประเภทนี้เนาะ ก็สำหรับใครที่ ยังไม่เคยทำก็สามารถลองเอาไปทำกันได้นะครับ กรณีที่เราทิ้งเครื่องยนต์ไว้นานๆ หรือว่า มันสตาร์ทติดยากเนาะอันนี้เป็นเคล็ดลับนะฮะโอเคนะครับ ถ้าดูคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจให้กันด้วยนะฮะ โอเคฮะ แล้วเราเจอกัน อี พี ต่อไปครับ